สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับวังนะครับที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เป็น FC นะฮะที่ติดตามช anel รถมือ2ใบวังด้วยนะครับวันนี้นะฮะผมมีอีก1คันจะมารีวิวเลยนะฮะ จะเป็นรถกระบะนะครับเป็นกระบะปีใหม่สวยๆเลยนะสำหรับคันนี้เป็นนิสสันนะฮะนาวาร่านะครับ 2.5 ตัว E Black Edition นะครับปี 2019 นะครับคันนี้จด 2020 นะฮะ ไมล์น้อยนะฮะไมล์การใช้งานเพียงแค่ 59,000นะฮะ59,000 เท่านั้นเองนะครับนะบริษัทเพชรยนต์นะครับเปิดราคาขายอยู่ที่ 495,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะคันนี้ก็แบบฟรีดาวน์นะแบบฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะครับคันนี้นะฮะมาพร้อมในเรื่องของกระจังหน้าแบบใหม่ minor change สวยๆงามๆนะในเรื่องของกระจังหน้านะครับมีตัวโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับนิสสันนะฮะแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ไฟโปรเจคเตอร์นะฮะมาพร้อมในเรื่องของไฟตัดหมอกให้นะฮะสเกิร์ตหน้า จมูกในเรื่องของสเกิร์ตสวยเลยรถคันนี้ก็เป็น Black Edition นะครับแล้วก็เป็นตัวสีแดงนะฮะป้ายทะเบียน 8460 นะคันนี้ยังว่างอีก1คันนะครับสำหรับท่านผู้ชมสนใจกำลังมองหารถกระบะเป็นตัว cab นะครับตัวสูงนะครับคันนี้เป็นตัว cab ตัวสูงเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะฮะคันนี้นะฮะมาพร้อมในเรื่องของตกแต่งในเรื่องของตัวที่ซุ้มล้อมีในเรื่องของคิ้วตกแต่งที่ซุ้มล้อนะฮะทุกซุ้มล้อเลยนะครับสวยๆเป็นกรอบสีดำนะฮะคันนี้นะครับมาพร้อมในเรื่องของล้อแม็กเดิมนะครับเป็นแม็กนะสีดำเงานะเป็นแบบ6รูตรงกลางจะเป็นของโลโก้ตัวนิสสันแท้ๆนะครับคันนี้มาพร้อมในเรื่องของยางนะครับ นะฮะคันนี้จะเป็นยางของ โตเกียวนะฮะเป็นยางของ Country นะฮะเป็นยางของ Country นะฮะ ขนาดขอบยางคันนี้อยู่ที่นะฮะเป็นขนาดขอบยาง255 R ทับ60 R18 นะเป็นยางขอบ 18 ด้วยคันนี้นะฮะก็เป็นยางใหม่เลยนะคันนี้ก็เป็นยางใหม่ปี 19 ดอกยางเหลือๆนะฮะซุ้มล้อภายในเดิมๆนะฮะในเรื่องของซุ้มล้อในเรื่องของตัวรอยเชื่อมต่างๆเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานอย่างแน่นอนนะครับมาพร้อมในเรื่องของถาดบันไดนะแข็งแรงนะครับสภาพดีนะครับเป็นสีส้มนะฮะตัดกับสีดำด้านนะครับสภาพเป็นสภาพดีนะฮะโครงสร้างเดิมไม่มีการกลับสีอย่างแน่นอนฮะแล้วก็มีตัวที่เป็นสติ๊กเกอร์นะฮะตัวที่เป็นสัญลักษณ์ถึงบ่งบอกถึงว่าเป็นตัว Black Edition นะครับ 2.5 DDI VGS Turbo นะคันนี้นะมาพร้อมในเรื่องของกระจกมองข้ามพับไฟฟ้านะฮะ built-in ในเรื่องของไฟเลี้ยว ข้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้กันสาดนะครับมีเสาอากาศให้กันสาดรอบคันนะครับคันนี้กระจกเดิมๆจากโรงงานนะครับนิสสัน นะเดิมๆนะ เป็นกระจกโรงงานเดิมๆนะกุญแจจะเป็น keyless entry นะฮะเป็น push start นะคันนี้นะฮะในเรื่องของตัว บานประตูเดิมๆนะยางขอบประตูต่างๆในเรื่องของรอยซีลนะฮะสกรูน็อตตัวเม็ดอาร์รอยอาร์ตต่างๆเดิมๆอยู่ครบนะครับบานประตูตกแต่งในเรื่องของสีดำนะตัดกับเรื่องของหนังเดินตะเข็บใส่เดินตะเข็บสีส้มนะคันนี้นะฮะมีแผงควบคุมนะกระจกไฟฟ้าเป็นกระจกหน้าต่างไฟฟ้าฝั่งออโต้จะเป็นฝั่งคนขับนะระบบ central lock นะครับต่างๆปรับมุมมองทิศทางต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะคันนี้ เดิมๆแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะครับได้พวงมาลัยนะฮะเป็นพวงมาลัย3ก้านนะแบบหุ้มหนัง multifunction นะคันนี้นะฮะมีตัวโลโก้อยู่ตรงกลางหน้าปัดเดิมสวยๆได้ push start นะคันนี้นะเครื่องเสียงเดิมนะครับจากตัวนิสสันเดิมเลยนะฮะแอร์จะเป็น Analog Analog ปรับได้4ระดับเกียร์ manual 6 speed นะครับคันนี้จะได้แบบเบาะหนังน่าจะได้เบาะหนังเป็นปรับมือนะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับตัดในเรื่องของลวดลายที่เป็นสีส้มนะฮะสวยๆเลยในเรื่องของตัวเบาะเองสภาพเดิมนะครับและที่สำคัญคันนี้จะเป็น Open Cab นะสามารถเปิดได้นะครับตัวโครงสร้างเดิมนะโครงสร้างเดิมๆภายในสวยงามนะครับเบาะหลังในเรื่องของตัวแคปเองจะเป็นเบาะหนังที่พิงจะเป็นเบาะผ้านะผ้ากำมะหยี่สวยงามสีดำนะภายในจะเป็นสีดำเพดานสีสว่างนะครับมีไฟส่องภายในครบจุดเลยนะฮะนะเป็นไฟหลอดไส้นะคันนี้เป็นไฟหลอดไส้นะฮะ ในเรื่องของที่บังแดดกระจกมองหลังอยู่ครบสภาพเดิมสวยๆนะรถกระบะนะฮะคันนี้นะเป็นกระบะ แคปนาวาร่านะฮะเป็น Black Edition 2.5 ตัว E ปี 2019.2020 นะฮะคันนี้ แล้วก็สำคัญเลยไมล์น้อยไมล์เพียงแค่ 59,000 เท่านั้นเองนะครับราคาขาย 495,000 บาทนะฮะซุ้มล้ออีกด้านหนึ่งก็มีคิ้วซุ้มล้อสวยๆนะล้อเดิมนะฮะเป็นล้อแม็กเดิม6ลูกนะครับเป็นล้อของเป็นยางของ Country นะปี 19 นะครับขอบ 18 นะครับ ซุ้มล้อภายในคานซีต่างๆอยู่ครบแล้วก็ไม่มีการดัดแปลงอย่างแน่นอนนะในเรื่องของกระบะเองก็เป็นกระบะเดิมๆนะมี Black Edition ตัวสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ Black ในเรื่องของ Mac Liner นิสสันเดิมนะนิสสันเดิมนะครับ สวยๆฮะนะสวยๆเลยนะเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียด เดี๋ยวเราจะกินเรื่องในเรื่องของรายละเอียดนะฮะในเรื่องของตัว Mac Liner อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าสภาพสวยอย่างแน่นอนนะฮะ ไฟท้ายจะเป็นไฟหลอดไส้นะครับสวยๆเลยนะมีตัว E มีตัว Navara มีตัวอยู่ตรงกลางที่เป็นนิสสันโลโก้เป็นสีโครเมียมนะฮะคันนี้ก็ที่เปิดจะเป็นสีดำ ฝาท้ายกระบะนะครับมีกล้องเล็กๆเลยเป็นกล้องถอยหลังให้นะคันนี้ ถือว่าสวยๆครบๆเลยนะของนี้สวยๆเลยในเรื่องของตัวรถเองครบๆเลยนะครับ มีตัวสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ กระจกเดิมจากโรงงานคันนี้เป็นกระจกเดิมจากโรงงานไม่มีการดัดแปลงไม่มีรอยร้าวนะฮะรถโครงสร้างเดิมไม่มีการจมน้ำอย่างแน่นอนนะฮะคันนี้ไม่มีการดัดแปลงนะครับหรือจมน้ำหรือไฟไหม้นะครับคันนี้เดิมๆโครงสร้างเดิมจากโรงงานสวยๆไม่แท้ไม่มีการกรองมาอย่างแน่นอนนะคันนี้ นะถ้าลูกค้าสนใจนะฮะกำลังมองหาตัวกระบะตัวแคปราคาเบาๆนะฮะกับรถปีใหม่ๆนะคันนี้ก็อีกหนึ่งคันที่ผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับคันนี้นะเป็น NISSAN NAVARA นะครับ Black Edition 2.5 ตัว E นะฮะเป็นตัวสูงด้วยเกียร์ manual ขับสนุกเลยนะคันนี้นะครับราคาขายเพียงแค่ 800,000 ราคาขายเพียงแค่ 495,000 บาทนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนิดนึงนะว่าเป็นยังไงนะการสตาร์ทรถเป็นยังไงดูเลขไมล์เป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับตามมาเลย ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ภายในห้องผู้โดยสารฝั่งคนขับนะห้องภายในของรถยนต์กระบะนิสสันตัว cab นะฮะคันนี้ก็จะเป็นกุญแจ keyless entry นะฮะเป็นกุญแจแบบนี้เลยนะลักษณะกุญแจก็จะเป็นปุ่มนะเป็นปุ่มล็อก unlock นะครับปกติเลยนะแต่คันนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของ push start ให้นะฮะในเรื่องของเลขไมล์นะครับเป็นหน้าปัดเดิมนะหน้าปัดเดิมสวยๆเป็นหน้าปัดอนาล็อกนะฮะ กึ่นดิจิตอลนะฮะในส่วนของที่เป็น รายละเอียดตัวเลขไมล์จะเป็นดิจิตอลนะฮะคันนี้ก็มีเลขไมล์อยู่ที่ 59,431 กิโลเมตรนะครับคันนี้ไมล์เดิม ไม่มีการกรอมาอย่างแน่นอนมีองศาภายนอกนะครับมีนาฬิกานะครับเรียบร้อยเลยนะฮะคันนี้ trip A trip B นะฮะใช้งานได้ปกติเลยในส่วนของตัวหน้าปัดเดิมนะฮะมีพวงมาลัย multifunction นะครับควบคุมฝั่งขวาจะควบคุมในเรื่องของหน้าจอหรือหน้าปัดที่อยู่ตรงหน้าเลยนะครับฝั่งซ้ายก็จะควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงนะฮะเครื่องเสียง FM AM นะฮะ media ต่างๆ CD นะฮะ ใช้งานปกติแอร์เย็นสบายเลยในเรื่องของตัวแอร์เองก็แบตเตอรี่ระบบแบตเตอรี่ระบบไฟฟ้าใช้งานปกติเลยนะในเรื่องของภายในเป็นตัว cab ค่อนข้างกว้างนะรถค่อนข้างสูงแล้วก็กว้างเลยนะครับมีตัว cab ด้านหลังอีกหนึ่งจุดเลยทีเดียวนะสวยๆอีกหนึ่งคันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของที่เป็น เครื่องยนต์กันนะครับว่าเครื่องยนต์คันนี้จะเป็นยังไงนะฮะตามมาเลยครับตอนนี้เรามาอยู่หน้าห้องเครื่องยนต์ของเจ้า NAVARA 2.4 ตัว E Black Edition ปี 19 คันนี้เลยนะครับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องดีเซลเดิมนะครับเป็นเครื่องดีเซลนะ4สูบนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่163แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่403นิวตันเมตรนะฮะคันนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะฮะ DTI นะฮะคันนี้จะเป็น DTI VGS Turbo นะฮะคันนี้ สวยๆเลยในเรื่องของเครื่องยนต์เดิมนะเครื่องยนต์เดิมนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มนะฮะหรือน้ำมันซึมหรือเครื่องยนต์แห้งสนิทเลยสำหรับคันนี้ปรับสภาพทำความสะอาดให้เรียบร้อยมี ABS ให้นะฮะคันนี้ก็มาพร้อมในเรื่องของแบตเตอรี่ของ GS ครับ แบตเตอรี่คันนี้นะฮะเป็นแบตเตอรี่ GS ด้วยนะครับนะฮะเป็นแบตเตอรี่ค่อนข้างใหม่เลยนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่เองใช้งานได้ปกติ เบรก ABS 4 ตัวนะครับโครงสร้างเดิมในเรื่องของโครงสร้างนะฮะ นะฮะโครงสร้างเดิมๆนะครับในเรื่องของตัวน็อตเองก็เดิมๆไม่มีรอยขันนะครับโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะครับคานหน้าด้านข้างนะครับโครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยนะครับคันนี้นะฮะ สวยๆเลยนะครับนะกันความร้อนแผงกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์มอกนะฮะรอยซีลต่างๆอยู่ครบเลยนะสำหรับคันนี้นะคันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะฮะเป็นรถกระบะนะเป็นแบรนด์ของนิสสันนะครับเป็นของ NAVARA นะฮะคันนี้ 2.4 ตัว E นะฮะ Black Edition นะครับปี 19.18 สีแดง สีแดงสวยๆนะสีสวยด้วยนะคันนี้นะครับ เบอร์ราคาขายอยู่ที่ 495,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจนะครับติดต่อผมได้นะครับตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับเบอร์ผมเองนะครับ 183 7570 นะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่เซลล์นะฮะวังชื่อวังวังเรียนบริษัทเพชรยนต์นะฮะ นะครับขอก่อนจากกันไปนะครับ กดไลค์กดแชร์นะอย่าลืมกด Subscribe นะฮะเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้นะฮะผมวังนะครับ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ